มาค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ วันนี้ ก๋วยเตี๋ยวรอบบ่ายพี่น้อง เฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดเอง ก๋วยเตี๋ยวต้มใส่กระดูกซี่โครงงัว <laughs> เฮ็ดกินไปนี่แหละพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ นี่ มาเด้อจ้า แซ่บๆ กับสาวโบค่ะ อยู่กับช่องโบว์ แฟมิลี่ คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ก่อนสิไปแซ่บไปนัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องโบว์ แฟมิลี่ เพื่อเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ <laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้อง บ่เว้าหลาย ปรุงก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาก่อนนะคะ พริกผง นี่ ก๋วยเตี๋ยวบ่เน้นน้ำ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวแห้ง บีบมะนาวลงไปจ้า นี่ ดึกไปเลย นี่ มาเด้อจ้า แซ่บๆ กับสาวโบเด้อค่ะเด้อ นี่ แซ่บคักกัน บ่เว้าหลาย ยายห่าง ยำพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ เด็กเส้นมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว อยู่ไฮ่อยู่นาบ่หรูบ่หราเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวก็หาตามมีตามเกิดเด้อพี่น้องค่ะ มีเส้นกับเนื้องัวอยู่นี่ก็เลยต้มก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ใส่ผงพะโล้ ผงพะโล้สำเร็จรูป หวานนัวในตัวล่ะพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ คำแรก คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โคเลก่อนนะคะ <laughs> ให้บักนาวมันเข้าก่อน กับบักพริกค่ะ เออ มันจะแซ่บคักพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะ ฮ้อนๆ เลยค่ะนี่ เส้นเหนียวนุ่ม แซ่บ เปรี้ยวหวาน ทีเด็ด ย่านบ่มุ้งมืออยู่พี่น้อง กระดูกงัวพี่น้อง ซี่โครง แซ่บแซ่บค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เข้ามาติดตามรับชมช่องโบว์ แฟมิลี่ค่ะ เป็นแฮงอกแฮงใจให้สาวโบคนบ้านๆ เนาะค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นา กับข้าวก็บ่หรูบ่หราเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องโบว์ แฟมิลี่แหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ